น้องจ๋าแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก อยากคักปานใดจ้ะเพราะว่าแมงวันหลายแฮง นี่ ใส่ สามสิบกีบจ้ะพี่น้องจ๋า try จ้ะ เครื่องในเน้นๆจ้ะ อืมดอกจอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนมาพบกันละค่ะคำนวณชีวิตวิธีแนวกินอีสาน Hello and welcome to E-San Way of Cooking ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพาไปกินแกงขี้เหล็กจ้ะพี่น้องจ๋าแกงขี้เหล็กแกงมาจ้ะแกงขี้เหล็กใส่เครื่องใน แล้วก็ เนื้อย่างจ้ะพี่น้องจ๋า บ่มีผักเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้บ่มีผัก กินอยู่บรรยากาศหลังบ้านจ้าพี่น้องจ๋า บรรยากาศหลังบ้านดอกไม้กำลังบานจ้ะ มามาจ้ะพี่น้องจ๋าบ่เว้าหลายจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะมาพร้อมข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ้ะ sticky rice โอ้ข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยแมงวันขึ้นหลายแท้ ให้หัวใจก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ love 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 เลยนะหัวใจดวงบักใหญ่มื้อนี้จ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ มาสาละบ่ทันเด้อแกงขี้เหล็กก็นอนจ้ะ ขี้เหล็กก็หอบมาแต่เมืองไทยพุ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ หอบมาตั้งแต่บ้านเฮาพุ่นจ้ะมามาจ้ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศหลังบ้านก็บ่อยากคักปานใดจ้ะเพราะว่าแมงวันหลายแฮง นี่ ใส่ สามสิบกีบจ้ะพี่น้องจ้ะ try จ้ะ อืม ดอกจอกจ้ะพี่น้องจ้ะ มันนูโร หิวจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเด้อมาเด้อพุ่นน่ะ คนหัวตัวเลยจ้ะ เครื่องในเน้นๆจ้ะ อืมดอกจอก เด็กเขาหามาแต่บ้านเฮาพุ่นจ้ะ ลูกโดด อันนี้เนื้อย่างจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้เป็นตาแซ่บนะมั้จ้ะ ถ้วยบักใหญ่เลยจ้ะ กินเป็นกะละมังเลยจ้ะเป็นซ้ำบักใหญ่ เป็นยังไงกันแน่น้อยจ้ะพี่น้องจ๋าสบายดีกันบ่น้อ อืม ลูกโดดจ้ะ อืม อืม ทำตาสวด แกงกินเล็กแล้วก็ขึ้นฮอดบ้านจ้ะ อืม กระดาษปลิว ดอกไม้กำลังเริ่มบานจ้ะพี่น้องจ้ะ ปีนี้ดอกไม้บานจ้าแห้ง อากาศบ่ดีเนาะจ้ะ อืม หวาน ย่อยลีจ้ะพี่น้อง อืม กินข้าวบ่มีผักจ้ะมื้อหนึ่งจ้ะมื้อนี้ No side vegetable today. อืม บ้านเฮาแกงใส่หนังเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้บ่มีหนังจ้ะ หนังวัว อืม สามสิบอิ่มอย่างปุ๊บคุ้มเลยจ้ะ อืม ติดมือ อืม สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะอาหารอีสาน อืม ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดอาหารให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเฮ็ดเวียกหลายหลายจ้ะ เฮ็ดงานหกมื้อเลยจ้ะ ช่วงนี้ ทำงานหกวันเลย มีเวลาเลย อืม โอ้ยหิวหลายก็กินบ่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้ะ เปล่ากินแล้วก็เปล่าอิ่มซ้ำ ลูกโดด โอ้ยอิ่มจ้ะพี่น้องจ๋า อิ่มเลยกินไม่หมดเลยวันนี้ อืม เนื้อย่างก็นุ่มๆจ้ะ โอ้ยแมงวัน ยิ้มหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋ากินกับบ่เมิดจ้ะ ผมขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า อันเมื่อยหลายแล้วก็กินบ่ได้จ้ะ ค่ะยังได้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องจ๋าฝากเข้ามาติดตามเลยค่ะช่อง YouTube ของนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you for watching. Hope you guys enjoyed the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.